สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็ถือว่า เอา พระเครื่องนะครับ รุ่นที่ถือว่าโอ้โหมีคนแบบทักไลน์มาหาผมค่อนข้างเป็นอันดับต้นๆเลยนะ ก็คือทักมาสอบถามทั้งเรื่องเก๊แท้ทั้งเรื่องสอบถามราคา ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็คือเหรียญของวัดพระธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ เป็นเหรียญยุคเก่านะ เป็นเหรียญพระธาตุปี18เราเรียกกันเหรียญพระธาตุปี18นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่า ได้รับความนิยมนะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับ นี่คือหนังสือนะ ภาพที่อยู่ตรงนั้น <laughs> เป็นภาพหนังสือที่ผมไป หาซื้อมานะครับ เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ต่างๆ เกี่ยวกับของวัดพระธาตุพนม แล้วก็ การจัดสร้างเหรียญนะครับของปี 18 ด้วยนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆในรายละเอียดตรงนี้นี่นะครับ ปีที่พระธาตุ พังทลายนะครับนี่ครับปี 2518 นะครับ มีภาพต่างๆที่เขาเก็บไว้นะครับนี่ครับ นะก็มีการเล่าต่างๆนะครับ ข้อมูลต่างๆนะที่ผมไปศึกษามานะครับ ไปศึกษามานะครับ แล้วก็มีภาพนี่ครับโอ้โหการมาตรวจนะครับ หลังจากที่พระธาตุได้ล่มลง แล้วก็ จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้แหละครับนะปี 18 นี่นะครับนี่ครับ นะครับ ก็นี่ครับนายกรัฐมนตรีนะครับหม่อมราชวงศ์นะครับคึกฤทธิ์ปราโมชในสมัยนั้นนะครับ นะครับ ก็ถือว่า มาประกอบพิธีในเรื่องของต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลเป็นภาพต่างๆ ที่ผมไปศึกษามานะครับ นี่คือเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูเหรียญเป็นหลักนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หนังสือก็มีแบ่งปันเหมือนกันนะครับ ตรงนี้หนังสือนะ แต่เป็นเหรียญนะครับ เหรียญที่ถือว่าได้รับความนิยมนะครับ นี่คือเหรียญพระธาตุพนมปี 18 นะครับนะเป็นเหรียญพระธาตุพนมปี 18 นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่คนนั้น มาสอบถามเรื่องเก๊แท้กับผมค่อนข้าง เยอะ นะครับ เป็นอันดับต้นๆเลยของสายอีสานนะเพราะว่าผมจะ ทำเหรียญพระธาตุพนมเป็นหลักนะครับ ถ้าสายอีสานเนี่ยนะครับนี่ครับเป็นเหรียญ ปี2518นะครับนี่ครับในช่วงของพระธาตุพนมแล้วก็เหรียญรุ่นนี้ถือว่า เป็นเหรียญพระหลักนะครับเป็นเหรียญพระหลักของจังหวัดนครพนมพระหลักหมายความว่า เวลาเรามีงานประกวด พระเครื่องนะครับถ้ามีสายของนครพนมต้องมีเหรียญรุ่นนี้นะครับหนึ่งในงานประกวดแน่นอนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาบล็อกที่ เป็นที่นิยมนะครับเป็นรุ่นที่นิยมก็คือเป็นเหรียญปี18บล็อกหลังเขยื้อนนะครับบล็อกหลังเขยื้อนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพว่าหลังเขยื้อนเป็นยังไงนะครับ เป็นบล็อกหลังเขยื้อนนะครับ บล็อกหลังเขยื้อนนะครับ นี่นะครับดูภาพตรงนี้ที่ผมหาข้อมูลมานี่ครับหลังเขยื้อนมันก็น่าจะเกิดจากการปั๊มนะครับนี่ครับเป็นภาพ ให้ดูใน iPad ก่อนนะครับนี่ครับหลังเขยื้อนหมายความว่านี่ครับตัวหนังสือมันจะเขยื้อนเป็น2ชุดเนาะเป็นการปั๊มแล้วก็มันมีรอยด้วยนี่นะครับ ที่ระลึกต่างๆนะครับในเห็นไหมครับมันจะมีตัวเขยื้อนเป็นตัวซ้อนกันอยู่นะครับเป็นตัวของการซ้อนกันอยู่ ของตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือจะออกเป็นตัวหนอนนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับรุ่นนี้นะครับเป็นบล็อกนี้บล็อกนี้ก็ค่อนข้างนิยมนะครับแล้วก็มีเก๊ค่อนข้างน้อยที่สุดน้อยกว่าเพื่อนหน่อยนะครับถามว่ามีเก๊มันก็มีอยู่นะครับ มีเก๊ไม่มีแต่ว่ามันจะมีน้อยหน่อยนะเท่าที่ผมดูในตลาดนะ บล็อกที่มีเก๊เยอะที่สุดน่าจะเป็นบล็อกแตกนะที่ผมเห็นนะ บล็อกแตกโอ้โหมีเก๊ค่อนข้างเยอะนะครับนี่คือบล็อกหลังเขยื้อนนี่นะครับดูการหลังเขยื้อน แต่ละเหรียญก็จะมีการเขยื้อนมากเขยื้อนน้อยอีกนะครับนี่ให้ดูนะครับว่าบล็อกนี้ก็ดูง่ายหน่อยนะครับดูด้านหลังเลยนะครับแต่จริงๆแล้วการตัดสินว่าเหรียญเก๊แท้รุ่นนี้ต้องดูที่ขอบตัดเป็นหลักนะครับ ต้องดูที่ขอบตัดแต่ว่าบล็อกหลังเขยื้อนนี้ จะเห็นค่อนข้างน้อยนะครับที่เก๊นะผมย้ำนะเห็นแค่น้อยแต่ว่าถามว่ามีเก๊ไหมก็มีนะครับแต่จะเห็นน้อยกว่าเพื่อนหน่อยนะครับจากบล็อกอื่นๆบล็อกแตก 1.2 จุด 3 จุดก็แบ่งกันเล่นแบบค่อนข้าง หลากหลายนะ <laughs> รุ่นนี้นะครับนี่คือเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่ผมเอามาให้ดูนะครับแล้วก็จะมีรูปภาพนะครับ นะ นี่ครับการดูเก๊แท้นะครับที่จริง จะมีตัวตัดอยู่2ตัวนี่นะครับนะ จะมีตัวตัดที่1ตัวตัดที่2อีกนะครับนะตัวตัดที่2นะครับตัวตัดที่1ส่วนมากมันจะสะท้อนแสงเนาะไม่เห็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ มันไม่เห็นเลยนะครับข้อมูลแป๊บนึงนะครับ ผมลอง ไม่เห็นหมดไฟก็ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นจอด้วยโอเคได้แล้วนี่คือตัวตัดนะครับตัวตัดที่1นะครับนี่ครับ วันนี้จะดูเหรียญช้าหน่อยนะผมอยากให้ข้อมูลเยอะๆหน่อยนะครับตัวตัดที่1นี้จะเห็นค่อนข้างเยอะนะผมว่าตัวตัดนี้จะเป็นตัวตัดที่เห็นในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับแต่เขาแบ่งเล่นมีแค่2ตัวตัดนี่ครับตัวตัดที่2ตัวตัดที่2แต่ตัวตัดที่2เนี่ยนานๆทีก็เห็นนะครับขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากพี่ไม้ธาตุพนมนะครับพี่ต่ายแสนพันนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่อาจจะไม่ได้เอ่ยนามก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้เอามาทำนะครับอาจจะเอารูปภาพของพระเครื่องของพี่ๆนะครับมา มาเพื่อเผยแพร่บารมีนะครับขององค์พระธาตุพนมนะครับนี่ครับขอขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยนี่คือตัวตัดที่1นะครับตัวตัดนี้จะเห็นเยอะที่สุดนะครับวันนี้ขออธิบายค่อนข้างละเอียดเยอะหน่อยนะครับ คนที่เข้ามาดูคลิปจะได้เทียบได้นะครับหรือใครอยากได้รูปภาพพวกนี้นะครับทักไลน์มานะครับทักไลน์มาพร้อมแบ่งปันนะครับไม่ต้องเช่าหากันก็ได้นะครับมาแลกข้อมูลกันมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับตรงนี้นะนี่คือเวลาเขาเทียบหลายๆเหรียญเนาะนี่ครับตัวตัดจะดูแท้ดูง่ายนะครับส่วนพวกตำหนิต่างๆนี่ผมดูแล้วตอนนี้เหรียญเก๊นี่ทำได้หมด <laughs> นะครับเหรียญเก๊นี่ทำได้หมดอันนี้จะเป็นตัวตัดที่1ใช่ไหมครับตัวตัดที่1จะเห็นในตลาดค่อนข้างเยอะอย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันเลยนะครับให้ข้อมูลไปเยอะนะครับส่วนใครอยากได้รายละเอียดรูปภาพที่จะไปเทียบตัวตัดอะไรต่างๆก็ค่อยทักไลน์มาหากันนะครับทักไลน์มาหากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนะครับนานๆทีจะได้มานี่นะครับ บล็อกนี้นะครับเหรียญนี้ปึ๊บ โฟกัสแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้นะครับพระธาตุพนมปี18ก็ มีหลายๆจุดนะครับมีหลายๆจุดที่ นี่นะครับขออภัยด้วยนะครับมือลอกนะครับช่วงนี้นะครับ ฤดูหนาวนะครับมือผมจะลอกนะครับในฤดูหนาว อากาศก็ค่อนข้างเย็นมากนะครับแถวอีสานนะครับ นี่ครับ ก็จุดต่างๆนะครับก็ดูคร่าวๆนะครับที่จะต้องมีนะครับนี่ครับ ตรงนี้ส่วนมากจะเห็นเกือบทุกเหรียญนะทั้งเหรียญแท้เหรียญเคนะครับขีดตรงนี้นะครับเนื้อเกินเนี่ย เข็มนี่เราจะเรียกว่ามีเข็มใต้ฐานนะครับนี่มีเข็มใต้ฐานนะครับ มีเข็มใต้ฐานนี่ก็ ตอนนี้ก็ดูแยกเก๊กับแท้ไม่ได้ <laughs> เหรียญเก๊ก็มีเหมือนกันอย่างที่ผมบอกตอนนี้ทุกจุดตำหนิทุกจุดของเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญเก๊ทำได้หมดแล้วนะครับในความเห็นผมนะ เหรียญเก๊ทำได้เกือบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเปลวไฟต่างๆนี่ครับเนื้อเกินตรงปลายกริดต่างๆแบบนี้นะครับเหรียญเก๊ทำได้ค่อนข้างเหมือนด้วยนะครับเก๊ก็จะมีเก๊หลายระดับอีกนะครับเก๊แบบ ตาเปล่าเก๊แบบ ต้องส่อง <laughs> เก๊แบบต้องมาดูขอบตัดนี่นะครับสังเกตองค์พระธาตุนะครับก็จะมีทั้งเนื้อเกินมีทั้ง นี่ครับตรงขอบตรงนี้นะครับจะมีเกือบทุกเหรียญอยู่แล้วของผมจะเป็นบล็อกไม่แตกนะไม่ใช่บล็อกแตกนะครับนี่ครับถ้าบล็อกแตกก็จะมีเนื้อเกินตรงนี้ขึ้นมาอีกนะครับบล็อกแตก 1 จุด 2 จุดจะเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นะครับ อันนี้ก็นี่ครับความคมชัดต่างๆต้องได้ก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกตอนนี้ พวกตำหนิตรงนี้เหรียญเก๊คนทำเก๊เขาทำได้หมดแล้วนะครับ ก็ด้านหลังนะครับอย่างที่ผมบอกของผมจะเป็นบล็อกหลังเขยื้อน บล็อกหลังเขยื้อนทำไมผมเช่าเหรียญเพราะมันดูง่ายนะครับบล็อกหลังเขยื้อนนี่คือดูนี่ครับ มันจะมีเหมือนรอยนะครับน่าจะเกิดจากการปั๊มนะครับนี่ครับ จะมีรอยเป็น2ชั้นนะครับนี่ครับสังเกตดูนะครับ นี่ครับของผมนี่ครับ ทุกแถวเลยนะครับจะเขยื้อนทุกแถวเลยนะครับ นี่ครับมันจะเป็น2ชั้นนะครับนี่ครับ ธันวามันจะเป็นทุกแถวเลยนะครับมันจะเขยื้อนหมดเลยนะครับก็จะสภาพก็อาจจะมีสึกบ้างบางส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นธรรมดาของคนเก็บเหรียญบางคน เจ้าของเดิมอาจจะไม่ใช่คนเล่นพระแบบนี้เขาอาจจะเก็บไม่ดีหน่อยนะครับนี่คือบล็อกหลังเขยื้อนนะครับ บล็อกหลังเขยื้อน ก็ เทดูง่ายนะครับเรามาเทียบขอบตัดนะครับนี่ขอบตัด เราดูฝั่งนี้ก่อนนี่ครับ เทียบขอบตัดนะครับ นี่นะครับ ขอบตัดก็ต้องมันจะมีช่วงขีดนะทุกคนจะต้องเห็นแบบ เดี๋ยวนะมุมไฟตรงไหนนิดนึงนะครับขอบตัดเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับอาจจะมองยากนิดนึงนะครับนี่ครับขอบตัด ฝั่งนี้ก็จะมีรอยขีดตรงช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับนี่ครับจะมีหลายๆจุดอยู่เราก็เทียบกับรูปภาพนะครับนี่ครับกับรูปภาพนี่ครับตรงช่วงกลางนะครับขอบคุณข้อมูลจากพี่สุพนัทด้วยนะครับภาพตรงนี้นะครับนี่ครับ เราก็เทียบดูนะครับนี่ครับมันจะมีตรงช่วงกลางนะครับจะมีรอยหยักอยู่เนาะ นี่นะครับเราก็ต้องเทียบดู เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญเก๊ด้วยนะวันนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ กันโฟกัสนะ โฟกัสยากมากเลยนะครับ วันนี้เหรียญนี้ ช่วงนี้ก็ ค่อยๆทำคลิปนะครับนี่ครับจะมีช่วงกลางนะครับตรงช่วงกลางนะครับขอบตัด ช่วงกลางขอบตัด ต้องส่องดูดีๆนิดนึงนะครับนี่ครับจะมีรอยหยักอยู่นะครับฝั่งนี้จะเป็นการกินเนื้อนะครับมันจะเป็นเหมือน มันจะตัดแบบนี้ครับดูดีๆนะครับนี่ครับ มันจะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะตัดแบบไม่ขาดมันจะเป็นรอยแบบนี้อยู่นะครับนี่ครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ครับมันจะตัดประมาณครึ่งขอบอะไรกันเนาะผมใช้คำว่าครึ่งขอบนี่ครับ มันจะกัดประมาณตรงนี้ส่วนตรงนี้มันจะตัดขาดอยู่นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งขวาเนี่ยมันจะเหมือนมีรอยอยู่นะครับ สังเกตดูนะครับมันจะตัดแค่ครึ่งนะครับ แค่ครึ่งขอบนะครับขอบเหรียญนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับผมจะให้ดูภาพประกอบนี่ครับ เห็นไหมครับ แป๊บนึงนะครับนี่ครับ มันจะ ฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีรอยนะครับมีรอยเป็นไม่ละเอียดเนาะตัดไม่ละเอียดฝั่งซ้ายมือนี่จะเหมือนตัดมาครึ่งทางละนะครับครึ่งขอบนะครับนี่คือเวลาเทียบขอบตัดนี่เป็นขอบตัดที่1เนาะ ก็เห็นค่อนข้างเยอะสุดแล้วนะครับ ในตลาดนะครับในตลาดนะครับก็ดูง่ายนะครับ ขอบตัดที่1นี่เลยนะครับนี่ก็คือบล็อกหลังเขยื้อนนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งบล็อก มีหลายแบบด้วยนะครับพิมพ์บล็อกก็จะมีบล็อกผู้ว่าด้วยนะครับ บล็อกผู้ว่าจะแตกต่างจากตัวนี้ก็คือดูที่จุด ไข่ปลาตรงนี้จุดไข่ตรงนี้นะครับ3ถ้าบล็อกผู้ว่าจะมี4จุดนะครับ นะครับบล็อกผู้ว่าจะมี4จุดนะครับแล้วก็จะมีบล็อก JD กลมอีกนะครับ JD กลมก็คือตัวนี้จะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ จะออกกลมๆมนๆนะครับอันนี้ก็ผมไม่เคยผ่านมือนะครับก็อันนี้ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอา เหรียญแท้นะครับเวลาเราดูนะครับก็ ดูขอบตัดนะผมบอกนะพวกเข็มพวกนี้เนี่ย ทุกวันนี้ไม่ต้องไปดูแล้วว่ามีเข็มแท้หรือว่ามีตำหนิอะไรเนื้อเกินพวกนี้ปลายกริดอะไรแบบนี้ตอนนี้เหรียญเก๊ทำได้หมดแล้วนะครับ เหรียญเก๊ทำได้หมดแล้วนะครับตอนนี้ต้องวัดกันผมว่าวัดกันที่ขอบตัดอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูเหรียญเก๊บางส่วนนะครับที่หาข้อมูลมานะครับเผื่อพี่ๆจะได้เทียบดูด้วยนะครับว่า เก๊บางส่วนที่ผมหาข้อมูลมานะครับนี่อย่างเช่นเหรียญนี้นี่ขอบคุณนะครับข้อมูลจากพี่ไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ ไปศึกษาของพี่ไม้ดูด้านหน้านี่สวยเลยนะเหรียญนี้สีผิวต่างๆนี่ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับผิวของเหรียญต่างๆนะครับด้านหลังก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวหนังสือนี่เป็นตัวหนอนเลยนะครับตัวนี้ตัวหนังสือนี่เป็นตัวหนอนตัวหนอนก็คือมันจะ เป็นแดกๆหยักๆนะครับมันจะไม่เรียบนะครับตัวหนังสือพวกต่างๆนี้แต่ว่าตรงนี้อาจจะมีรอย ไข่ปลาอาจจะไม่ครบหน่อยนะครับ นะแต่พอไปดูขอบตัดเห็นไหมครับ ไปดูขอบตัดนี่จะต่างกันชัดเจนเลยนะกับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับขอบตัดนี้จะต่างกันมากเลยนะครับขอบตัดจะไม่ใช่เลยแต่ดูด้านหน้ากับด้านหลังโอ้โหนะ ผมว่าถ้าไม่เคยผ่านมือมานี่ก็อาจจะเสร็จก็ได้นะครับดังนั้นต้องดูดีๆนะครับนี่ครับขอบคุณนะครับภาพจากของพี่ไม้นะครับพี่ไม้ทัดพนมนะครับเพื่อเอามาเผยแพร่นะครับตรงนี้นะครับนี่ครับเหรียญนี้ก็ ดูเผินๆก็กึ่งๆนะมีเนื้อเกินมีอะไรครบหมดนะด้านหน้าเนี่ยมีเข็มนะครับมีเนื้อเกินมี ปลายกิจนี่มีเนื้อเกินอะไรครบหมดนะ นี่มีเนื้อเกินตรงนี้ก็มีนะครับดังนั้น พวกนี้แต่ว่าสังเกตดูตรงนี้ก็จะมี จุดสังเกตให้เห็นโอ้มีกระมีอะไรเหมือนรอยกระเนาะจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเริ่มแตกต่างละตัวหลังเนี่ยตัวพื้นเหรียญจะเป็นเส้นเป็นนะครับดังนั้นก็ต้องดูดีๆขอบตัดมาแบบนี้ก็คือ ไม่ใช่แล้วนะครับขอบตัดนี่คือ ไม่ใช่เลยนะครับตรงนี้ก็ต้องเหรียญก็อาจจะบวมขึ้นอีกนะครับบวมอ้วนขึ้นอีกนะครับตรงนี้ก็ นี่ครับอันนี้ก็เนียนเลยนะครับสีแสดมากเหรียญนี้ถ้าแท้เนี่ยโหนะหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนี้จะเป็นบล็อกแตกเห็นไหมครับบล็อคแตกเนี่ย บล็อคแตกเนี่ยเขาจะดูตรงนี้นะครับเนื้อเกินตรงนี้เลยนะครับแต่ตัวนี้เหรียญนี้เก๊ไม่เนียนมาก มีผื่นขึ้นมาตรงนี้นะครับเหรียญแท้จะไม่ค่อยมีนะครับไม่มีผื่นพวกนี้นะครับนี่ครับสังเกตดูนะครับ นะอันนี้ก็หาข้อมูลมาในกลุ่มนะครับ ด้านหลังนี่ก็ดูเผินๆก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เหรียญเก๊ตัวนี้นะครับใช้ได้เลยผมพูดได้เลยนะครับถ้าไม่ส่องขอบตัดนะถ้าดูเผินๆเนี่ยโอ้โหนะ ใช้ได้เลยนะครับพูดครับว่าใช้ได้เลยเนียนเลยนะครับไข่ปลาอะไรนี่เต็มนะครับสีนี่ ถ้าสีแดงแป๊ดแบบนี้ราคาถ้าเหรียญแท้หลักหมื่นขึ้นแน่นอนนะครับ นะอันนี้ก็เป็นบล็อคแตกเหมือนกันนะครับอันนี้น่าจะ น่าจะเป็นพิมพ์เดียวกันที่เขาก๊อปปี้มานะครับมีผื่นเหมือนกันเลยนะครับมีผื่นตรงนี้นะครับ <laughs> นะ ก็เหรียญเก๊ต่างๆโอ้โหขอบตัดนี้ไม่ใช่เลยนะครับอันนี้บวมแบบ ตึงเลยนะครับ <laughs> ขอบตัดนี่ไม่ใช่เลยนะครับนะนี่ก็คือ นี่ครับขอบตัดโอ้โหนะ ถ้าดูคร่าวๆนี่ ดูคร่าวๆนี่ก็เหมือนแท้อยู่นะ มีราคาน่าจะหลักหลายพันอยู่นะครับแต่ถ้ามาดูขอบตัดนี่จบเลยนะครับไม่ใช่แน่นอนวันนี้ก็ถือว่าเอาข้อมูลนะครับดีๆมาแลกเปลี่ยนนะครับท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแต่เหรียญรุ่นนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ <laughs> นี่นะครับก็พยายามศึกษาหาข้อมูลนะครับท่านใดต้องการอยากได้ข้อมูลนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเหรียญรุ่นนี้ทุกวันนี้นะครับอย่าดูแค่ตำหนินะครับให้จบที่ขอบตัดนะครับขอบตัดที่มีเยอะหน่อยในตลาดนะครับจะเป็นขอบตัดที่1นะครับที่หาค่อนข้างเยอะแล้วก็พบเจอค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับและก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้เลยนะครับก็สนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ